สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตอนเช้านะคะ แม่ส้มมาที่ตลาดนัดอีกแล้วค่ะ ตลาดหน้าทางเข้าวัดหนองบัวขาวนะคะ มีเพื่อนเคยถามมาบอกว่าตลาดเช้าที่แม่ส้มเคยพามาเนี่ยคือ คือที่ไหน เอ่ออยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ทางเข้าวัดหนองบัวขาวหรือทางเข้าไปวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ เดินมาเอ่อเขามาตั้งอยู่ริมริมทางเท้าเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดที่มีแม่ค้าเป็นชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเป็นของชุมชนที่อยู่ในในหนองบัวขาวเนี่ยเขาก็หาเก็บหาอะไรผักที่บ้านมาขายอะเนาะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครสนใจอยากมาเที่ยวมาชม อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาปลูกมะเขือเองอ่าปลูกหน่อไม้เอง แล้วก็มีมะนาว มีมะองมะอึกด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาก็เอามาวางขายแบบนี้ค่ะ วันนี้แม่ส้มก็ซื้อมะเขือแล้วก็ซื้อมะนาว มะนาวน้ำดีมาก น้ำแบบ จ่งจังมากเลย แล้วก็เห็นมะเขือก็นึกอยากกินหอยดองทั้งๆที่วันนี้มาตามหาซื้อพริกนะคะ จะเอาไปทำน้ำพริกกะปิค่ะ และเดินมาในตลาดมาเจอนี่แล้วจ้ามะแขว่นค่ะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะมะแขว่นที่มันจะมีรสชาติแบบซ่าๆเหมือนหม่าล่าเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายๆมะกรูดนะ ทางภาคเหนือเขาจะกินกัน แม่ส้มจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ หรือทำห่อหมกหน่อไม้แล้วใส่เข้าไปด้วยก็อร่อยนะคะ ก็เลยได้เมนูที่แบบเพิ่งจะคิดมาตอนเจอมะแขว่นเนี่ยก็เลยจะเอามาทำ แกงหน่อไม้จ้ะ แม่ส้มเนี่ยอดใจทุกครั้งเนี่ยไม่ไหวเลยจริงๆกับการที่ได้เจอ หน่อไม้ เจอหน่อไม้ดองที่ไรซื้อตลอดเป็นคนชอบกินหน่อไม้ดองค่ะ นี่แล้วก็หลังจากที่ซื้อมะแขว่นก็มาได้น้ำย่านางนะร้านนี้ปกติเวลาที่จะใช้น้ำย่านางเนี่ยแม่ส้มจะให้แม่จุกเป็นคนคั้นให้ แต่ว่าวันนี้มันฉุกละหุกจริงๆค่ะ ก็เลยเอออะซื้อซื้อไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็มาซื้อ ฝักขี้กาค่ะ ฝักลิ้นฟ้านี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะคะเขาก็ปิ้งมาขายเองแล้วนี่เพื่อนๆ มีไก่ไก่ป่าด้วย เออเนี่ยขาดำๆอย่างนี้เลย ป้าบอกขายตัวละร้อยอืมพูดถึงถ้ามีเพื่อนกินก็ก็น่ากินเนาะ มารถคันเดิมเลยค่ะ Honda Wave นะคะ คันเดิมคันเก่าน้องนินน่ะนะ ไปทุกที่ที่แม่ส้มไปค่ะ ใช้มาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ น้อง น้องเวฟคันนี้คือคุ้มสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยงองแงเลยนะ Honda Wave แต่ดูสภาพก็เออเก่าแล้ว แต่ว่าคิดอยากเปลี่ยนไหมไม่อยากเปลี่ยนจ้าอยากขี่อย่างนี้แหละไม่เป็นไร หลังจากจ่ายตลาดเสร็จขับรถกลับมาจ้า แวะมาหาน้องมะละกอค่ะ มาหาเลาะเล็มใบอ่อนมะละกอดูดิ โดนแม่ส้มตัดเลาะเล็มไปจนจนจะหมดอยู่แล้วงอกไม่ทัน อันนี้ก็เหลือใบน้อยนึงค่ะ อันนี้ก็ไม่เหลือเหลือหน่อยเดียวเอง คือใบมะละกองอกไม่ทันอาจจะต้องหยุดกินไปบ้างนะ คือกินแล้วแม่ส้มมีความรู้สึกเออหรือเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะคะ มีความรู้สึกว่ากินแล้วแบบเหมือนท้องเทิงที่มันเคยปวดอะไรเงี้ยก็หายอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอาจไม่เกี่ยวหรอกมันอาจจะเป็นแบบเราคิดไปเอง <laughs> แต่ว่า เราก็รู้สรรพคุณของเขาอยู่แล้วเนาะว่าเขาดีนะคะ ก็กินไปขมแหละ แต่ว่าก็อร่อยค่ะกินได้ กลับมาบ้านก็มานี่เลยจ้า น้องเวเขาบอกว่าแม่อยากกินไส้กรอกแดงแป้งน้อยอ่ะเอ้ย แป้งแป้งเยอะเนื้อน้อยอ่ะเอามาทอดให้กรอบแม่ส้มก็จัดการทอดไประหว่างนี้ก็ โขกพริกเตรียมตัวทำแกงหน่อไม้นะคะ สลับกันไปสลับกันมาทำของลูกมั่งของแม่มั่งเพื่อนๆรู้ไหมว่าแกงหน่อไม้วันนี้แม่ส้มลืมอะไร แม่ส้มลืม กระชายค่ะ ลืมกระชาย แต่ก็เออไม่เป็นไรอร่อยดีเหมือนกัน <laughs> อย่าไปคิดมันมากทำแล้วแบบเออไม่เป็นไรไม่ได้สรรพคุณจากกระชายก็ได้จากหอมแดงไปไปแทนกับใบ แมงลักอะไรอะไรอย่างเงี้ยไปแทนค่ะ อันนี้ใช้หน่อไม้นะคะสามหน่อค่ะ นี่ใส่แบบนี้เลยไม่มีแบบเคี่ยวเคี่ยวอะไรพิธีรีตองอะไรมากมายตามสไตล์แม่ส้มนะคะ ก็คือง่ายไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวต้องมาทำเมนูอีกอีกหลายอย่าง เมนูนี้แม่จุกก็ชอบกินนะคะ แม่ส้มก็จะหั่นเห็ดอันนี้เห็ดเห็ดมีอยู่แล้ว หั่นเห็ดเนี่ย ใส่ ใส่หน่อไม้ ใส่เครื่องแกง และอันนี้เป็นเห็ดหอม อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดหอมสดใส่ลงไปแล้วก็เทนี่เลยค่ะ แบบสะดวกพกง่ายนะคะ พกพาง่าย น้ำย่านางค่ะ ประโยชน์เขาแบบเยอะมากเลยนะ แล้วก็ตามด้วยมะแขว่นค่ะ มะแขว่นเนี่ยพอตอนแรกยังไม่มีกลิ่นนะคะ เพื่อนๆ เวลาแม่ส้มโขกลงไปเนี่ยก็จะแบบ มีกลิ่นหอมเหมือนแบบ มะกรูด แต่ถ้าได้ชิมแล้วจะมีความชาลิ้นเหมือนหม่าล่าค่ะอะ แต่อันนี้เป็นมะแขว่นไทยเรานะคะ ไม่ใช่หม่าล่าของของจีนเขาที่ขายตาม ห้าง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ห้างไฮเปอร์ต่างๆ อัน อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่แม่ส้มก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตั้งน้ำ ใส่รสดี อันนี้ อันนี้ อันนี้ใส่ปลาร้าน้อยนะ จริงๆใส่ไปแล้ว แล้วก็เอาลืม ลืมกดถ่ายค่ะ แม่ส้มก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ทำอะไรทุกอย่างคนเดียวบางทีก็ลืมมั่งไม่ลืมมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ชะอมเนี่ยเป็นชะอมบ้าน หนามเขาจะยาวมาก แม่ส้มก็ต้องค่อยๆหัก แล้วก็เอา เอา เอาใบเขาอะเวลาจะรูดอะเอายอดเขามาเป็นรองมือสักนิดนึง เดี๋ยวหนามเขาจะเกี่ยวมือ เด็ดชะอมใส่ ใบแมงลักลงไป แกงเห็ด แกงหน่อไม้ของแม่ส้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยนะเพื่อนๆ กินแบบ รสแบบไม่จัดมากค่ะ เน้นซดน้ำ แล้วก็กิน สมุนไพรเนาะ ซึ่งสมุนไพรก็มีมะแขว่นกับ หอมแดงค่ะ ลืมใส่กระชายไม่เป็นไร อร่อยดีจ้า เมนูถัดไปนะคะ คือการต้มผักค่ะ อันนี้ได้หน่อไม้มา อันนี้ใบมะละกอนางเอกของเรื่องที่อยากกินนะคะ แล้วก็ดอกมะละกอ แม่ส้มจะบอกว่าระหว่างดอกกับใบเนี่ย ดอกขมมาก ขมปิดปีเลย วันนี้นะ แม่ส้ม <coughs> มีแต่ของขม มีฝัก ฝัก ลิ้นฟ้า ฝักเพกา เชื่อไหม ขมน้อยกว่า ใบมะละกอค่ะ มีผักกาดดองด้วยนะ นี่ ลิ้นฟ้าค่ะ ใส่ลงไป ใบมะละกอลงไป อร่อยมากๆ จัดจานเสร็จแล้วไปกินข้าวกันจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้มี น้ำพริกกะปิค่ะ มีแกงหน่อไม้ใบยะนาง แกงหน่อไม้ใบยะนาง อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ พริกสดไข่ต้ม แล้วก็ เอากระเทียมมากินกับ กับแหนมจ้ะ แหนมน้องที่ทำงาน แหนมเจ้าพลอย เขาทำขาย ชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็อุดหนุน อุดหนุนเขาด้วยนะคะ ซื้อมาเยอะแต่ว่าเอามากินแค่นี้ค่ะ เพราะว่ากับข้าวเยอะ อยากกินแต่ใบมะละกอค่ะ กินแล้วแม่ส้มรู้สึกว่าท้องเทิงที่แบบแสบๆเสิร์ฟๆอะไรเงี้ยความคิดส่วนตัวนะ เหมือนมันดี ก็เลยเออ กินดู แต่ขมนะคะ ขมปี มากินแหนมน้องก่อน อืม วันนี้มีผักดองด้วยค่ะ ผักกาดดอง ใบมะละกอ ฝักดินฟ้าค่ะ อืม อันนี้ขมกว่า อืม ใส่มะแขว่นค่ะ มันจะซ่าๆลิ้นเพื่อนๆ อร่อยดิ เสียงเคี้ยวเหมือนโดนก้อนกรวด ไม่ใช่เม็ด ซ่าเหมือนหมาล่าเลยค่ะเพื่อนๆ ใบมะละกอค่ะ ยอดฟักทองค่ะ ลูกอ่อนดอกอ่อน ขม ขมกว่าใบค่ะ ไม่จะเปลือก <coughs> ไข่เป็ดต้ม ค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ